วิธีสมัคร Binance และการยืนยันตัวตนด้วยมือถือง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองปี สองพันยี่สิบสอง อัปเดตล่าสุด สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการสมัคร Binance นะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆจะสามารถได้รับส่วนลดนะครับ ค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลอดชีวิตนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ การสมัคร Binance เนี่ยจะมีการสมัครได้สอง สองแบบ แบบที่หนึ่งคือสมัครผ่าน เว็บไซต์นะครับของ Binance นะครับ หรือสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้นะครับ ถ้าสมัครผ่านเว็บไซต์ก็สามารถใช้ลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้อ่าลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ สมัครกดสมัครเข้าไปได้เลยนะครับ คลิปก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิป หรือถ้าเพื่อนๆใช้แอปพลิเคชันนะครับ ใช้แอปพลิเคชันเพื่อนๆก็เอาโค้ดอันนี้เอารหัสตรงนี้เนี่ยใส่ลงไป หรือ จะมีโค้ดวางอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถ Copy เข้าไปได้เลย จะมีโค้ดสองอันใช้อันไหน ใช้อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดเช่นกันอ่านะครับ โอเคไหม หลังจากนั้นเมื่อคลิกแล้วเนี่ยนะครับ พอเพื่อนๆคลิกแล้วเนี่ย ก็จะวิ่งเข้ามาที่หน้านี้นะครับเพื่อนๆอ่ะจะวิ่งเข้ามาหน้านี้ ซึ่งข้างบนตรงนี้เขาจะให้เราทำการดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่มีเราดาวน์โหลดได้ แต่ว่ายังไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ก็กดปิดไปก่อนนะ กดปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรง regis ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆท่านใดที่ขึ้นขึ้นมาแล้วข้างหน้าตรงนี้มันมีคำว่าให้เราทำการเขาเรียกว่า เว็บไซต์คุกกี้ก็ให้กดยอมรับนะครับ ให้กดยอมรับไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีการเก็บ session เก็บอะไรเงี้ยในการทำงานนะครับ ในการสมัครอ่าก็เราก็สามารถทำได้ แล้วก็ตรง regis ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีสอง สองส่วน บางบางท่านก็จะเจอคำว่า get get start บางท่านก็เจอคำว่า get now get new อย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ให้กดตรงแท็บที่มันเป็นสีส้มนี้ได้เลยนะครับ จะเป็น get new get start หรือ regis new อ่า regis now อะไรเงี้ย ก็ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเขามีให้เราเลือกในการสมัครอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็คือ สามแบบ สี่แบบนะครับ สี่แบบไม่ใช่สามแบบ สี่แบบ แบบที่หนึ่งก็คือให้เราใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าอีเมลอ่าหรือเราใช้ Apple ไอ ดี ถ้าท่านใดที่ใช้ อ่า iPhone นะครับ ก็มันจะขึ้น Apple Apple ไอ ดี มาให้อัตโนมัติ หรือใช้ตัว Gmail ในการสมัครนะครับ ข้างล่างตรงนี้นี่จะเป็นเรื่องของท่านที่สมัครแล้ว ก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะสมัครผ่านอันข้างบนนี้นะครับเนี่ยอันข้างบนนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเจอหน้านี้นะครับ เอ่อ เขาให้เราเลือกก็คือประเทศที่เราอยู่นะครับโดยอัตโนมัติตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลยอัตโนมัติก็คือเป็นประเทศไทยแต่ถ้าเกิดว่าของท่านใดไม่ขึ้นให้กดคลิกเข้าไปให้คลิกที่ตัวเขาเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกเป็นประเทศเห็นไหมครับเนี่ยเราก็เลือกประเทศที่เราอยู่ได้เลยนะครับถ้าเราอยู่ประเทศตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยเราก็เลือกไทย คือมีเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามันเป็นสากลมากนะครับตัว Binance เนี่ยคนใช้เยอะทั่วโลกนะครับอ่า สมมติผมเลือกเสร็จแล้วก็จะเป็นประเทศไทย แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เรากดตัว confirm นะครับกด confirm เลยนะครับอ่าตรงนี้กดไป พอเรากด confirm เสร็จเขาก็จะบอกสามขั้นตอนที่เราต้องต้องทำหนึ่งก็คือ create นะครับตัวเอง create รหัสขึ้นมาเป็นของตัวเองก่อนสองนะครับคือเอ่อเป็นการยืนยันตัวตนเป็นเอ่อ การเข้าไปในการที่จะทำการ เขาเรียกว่านะ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนั่นแหละนะครับว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น unlock นะครับในเรื่องของการ start trading นะครับอันนี้เนี่ยก็ รอรออนุมัตินั่นเองก็คือการอนุมัติ ว่าเราสามารถเข้าไปซื้อขายได้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยก็คือเราจะทำการ create account ของเรานะครับก็กด create account ตรงนี้เขาจะให้เราทำการสมัครนะครับโดยการใช้ อีเมลนะครับอีเมลอีเมลตรงนี้ต้องเป็นอีเมลที่สามารถรับข้อข้อความได้ด้วย นะครับรับข้อความด้วยรับข้อมูลได้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีรหัส โอ ที พี ส่งไปให้เราแล้วก็ password ตรงนี้เป็นรหัสในการเข้าใช้ระบบนะครับซึ่งนะครับเราจะต้อง ใช้เป็นตัวใหญ่ตัวตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กตามด้วยตัวเลขส่วนตรงนี้เนี่ย reference ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยนะครับของเพื่อนๆบางท่านนะครับก็จะได้เป็น ตัวอักษรของบางท่านก็จะได้เป็นตัวเลขแล้วแต่ว่าเเราไปคลิกในส่วนไหนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับหรือในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะมีหลายๆเขาเรียกหลายตัว reference ให้เราคลิกแต่พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราดูว่าอันนี้ใช่ของ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับก็ใช้อันนี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นตัวเลขซึ่งลิงก์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆกดได้เลยจะใช้ลิงก์ที่หนึ่งหรือลิงก์ที่สองก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากด yes ตรงนี้เอาไว้นะครับก็กด yes ไป เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้อมูลนะครับแล้วก็เดี๋ยวกดอ่า next ต่อไปนะครับ อ่ะข้อสังเกตตอนที่เราตั้งรหัสผ่านนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีขึ้นมาเลยบังคับให้เราเลยนะครับมีต้องต้องเกินตัวแปดตัวนะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับมีตัวอักษรเห็นไหม พอครบเนี่ยมันขึ้นเขียวไปไม่แปลว่ารหัสเราผ่านแล้วนะครับเราก็ตั้งประมาณนี้นะ อ่ะพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด next ไปได้เลย อย่าลืมกด yes ตรงนี้ด้วยนะครับนี่แล้วเราก็กด next ตรงนี้ไป อ่ะเราสามารถกดดูรหัสของเราได้ด้วยนะตรงนี้นะครับอ่าอ่ะกด next ไปนะครับ อ่าแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปเช็คอีเมล เห็นไหมเขาจะมีให้เราเข้าไปเช็คอีเมล เราก็เข้าไปเช็คอีเมลนะครับ อ่ะนะครับ ก็จะมีอีเมลส่งมาให้เราแบบนี้เห็นไหมเราก็คัดลอกไอตัวรหัสอันนี้เนี่ยนะครับ นะครับ อันเนี้ยเอาไปใส่ในในตัวของที่เราสมัครก็คืออันนี้ใน Binance ของเราต้องใช้นะครับ เห็นไหมเอามาวาง รหัสตัวตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับ จะใช้เวลาประมาณ เอ่อสามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะหายไปถ้าเรากดไม่ทันตรงนี้มันจะมีให้เรา get new ใหม่ เราก็ต้อง get new ใหม่ โอเคไหม เสร็จแล้วผมก็จะกด submit เลยนะครับ กด submit ตรงนี้นะ ก็กด submit ไป ข้างข้างล่างเนี่ยเขาจะมีขึ้นมาว่า success นะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวดูนะ ข้างล่าง นี่นะครับ เห็นไหมขึ้นคำว่า ไพไพไพเอ่อมันอ่านว่าอะไร verify ก็คือผ่าน ต่อไปตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะให้เราใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เรานะครับสามารถรับเลข โอ ที พี ได้เช่นกัน เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเข้าไปใช้งานเนี่ยในครั้งแรกนะครับเขาจะให้เรายืนยันอีเมล กับยืนยันเบอร์โทรศัพท์ อ่ายืนยันอีเมลกับยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับ อ่าเสร็จแล้วเรากด next ไปได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ทีนี้เราต้องเอา เอส เอ็ม เอส ของโทรศัพท์เราเนี่ยที่ที่ส่งมาที่โทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับที่เป็นของ Binance เนี่ยนะครับเอามากรอกอ่าตอนนี้ผมได้รับรหัสแล้วนะครับ ก็จะเอารหัสอันนี้มากรอกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็กด submit ไปได้เลยนะครับ กด submit ไปได้เลยปั๊บ อ่ะโอเค อันนี้นะครับ อันนี้ขึ้นโอเคแล้วนะนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เรื่องของการ create เห็นไหมมันขึ้นปุ่มสีเขียวนะครับ เป็นการ create ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะทำในแอปพลิเคชันนะครับ หรือจะทำผ่านลิงก์อันนี้ไปได้เลยนะครับ หน้าที่ของเพื่อนๆก็คือให้กดนะครับ นี่เลย ตรงนี้นะกดเลยนะผมจะทำตรงผมจะทำผ่านลิงก์นี้เลยนะไม่ไปทำในแอปนะครับจะได้ไม่ไม่สับสนเดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสับสนนะเราก็กด ข้ามไปนะครับเพื่อนๆอ่ะก็มากดตรงเวอร์นี้อ่ะนี่เลยนะปุ่มสีสีเหลืองนี่นะกดไปนะครับ แล้วนะครับเขาจะให้เราทำการ เลือกนะครับอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลือกว่าเราเนี่ยอยู่ที่ประเทศอะไรเราก็คือเราอยู่ประเทศไทยนะครับนี่เราก็เลือกเลยเราอยู่ประเทศไทย นะครับแล้วก็ใส่ชื่อนะครับนามชื่อจริงนามสกุลจริงลงไปพร้อมกับวันเดือนปีเกิดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะแต่ว่าในในอันนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นแบบ เป็นทดสอบไปให้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวตรงนี้เป็นชื่ออ๋อ ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อจริงนะครับนามสกุลจริงต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าอังกฤษนะ นะครับอังกฤษ แล้วก็ตรงนี้วันเดือนเป็นปีเกิดเป็นคศนะครับอ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ อ่ะเราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด continue ไปได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่ address ที่อยู่นะครับซึ่งที่อยู่ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของเราหรือว่าตามบัตรประชาชนของเรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอัพเอกสารที่เป็นหน้าบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคนะครับอันนี้คือเราก็ใส่ตามบัตรประชาชนของเราถ้าเราหาภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็ไปหาใน Google นะครับใน Google เอามาแปลอ่านะครับแปลมาแล้วก็เอามาใส่เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย โค้ดตรงนี้จะเป็นรหัสไปรษณีย์ของเราแล้วก็ City ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดของเราเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด continue ไปได้เลย ตรงนี้เนี่ย ระบบนะครับเขาก็จะถามว่า เราจะทำการนะครับยืนยันตัวตนโดยการใช้อะไรครับใช้ ไอ ดี ไอ ดี card ก็คืออันนี้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือจะเป็นพาสปอร์ตนะครับหนังสือเดินทางของเราหรือว่าจะเป็น driver ก็คือใบขับขี่นะครับเราก็เลือกได้เลยโดยส่วนใหญ่เราก็จะเลือกบัตรประชาชนเป็นหลักถูกไหมครับเพราะว่ามันง่ายสุดนะครับก็เลือกบัตรประชาชนนะครับก็ให้เรากดที่บัตรประชาชนตรงนี้เห็นไหมครับก็จะขึ้น เป็นปุ่มสีเหลืองมาแล้วก็ให้เรามากด continue ได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือรูปแบบตัวอย่างของเขานะครับเราก็ใส่ไปตามนี้นะครับใส่ไปตามนี้เลย เขาก็จะมีเทคนิคมาบอกให้เรานี้อันนี้ก็ไม่ต้องอ่านอะไรมากนะครับแล้วก็กด continue ไปนะครับ อ่าทีนี้ก็จะมีสองส่วนให้เราเลือกนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของอ่าอันนี้จะเป็นหน้าบัตรประชาชนอันนี้จะเป็นหลังบัตรประชาชนนะครับก็ให้เรากดคลิกเข้าไปพอเรากดคลิกเข้าไปนะครับเนี่ยระบบก็จะถามเขาก็จะถามว่าอนุญาตให้เข้าถึงหรือเปล่านะครับก็คือกล้องที่ที่เขาจะให้เราถ่ายคืออันนี้ต้องใช้กล้องมือถือถ่ายนะนะครับต้องใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับมันจะระบบเขาจะไม่ได้มีรูปภาพมาให้เราเลือกเพราะฉะนั้นต้องวางให้ดีนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมก็จะมีมาประมาณแบบนี้เราก็จะต้องไปเอาบัตรของเรามาวางให้เรียบร้อยให้ตรงนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะต้องทำการกดอ่า เขาเรียกว่า take photo ก็เราก็กด take photo ไปขออนุญาตไปใส่ ข้อมูลก่อนส่วนวิดีโอตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมส่วนรูปภาพตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดด้วยนะครับเพื่อนๆระบบเนี่ยถ้าเราทำเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้ นะครับทั้งหน้าบัตรและหลังบัตรนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วต่อไปก็ให้เรากด continue ได้เลยนะครับเราก็กด continue ไปได้เลยอ่า นะครับข้อมูลมันก็จะขึ้นมาว่าอัปโหลดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ให้เรา continue ต่อนะครับกด continue ต่อ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราถ่ายรูปตัวเรานะครับถ่ายรูปหน้าเราเนี่ยเซลฟี่หน้าเรานะครับตรงนี้ก็พยายามหาแสงที่มันสว่างสว่างชัดๆนะครับจะได้ถ่ายทีเดียวแล้วผ่านนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะถ่ายอยู่อย่างนั้นแต่ว่าทีนี้ผมทำคลิปวิดีโอตอนนี้ทำเป็นในตอนกลางคืนเนาะเดี๋ยวลองดูว่าจะผ่านไหมนะครับถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวลองลองก่อนนะทีนี้ก็ให้เราเนี่ยนะครับก็คือกดตรงนี้นะกดที่รูปตัวตัวเราตรงนี้กดที่รูปตรง take อะเซลฟี่เนี่ยนะครับกดปุ๊บ อ่ะแล้วให้เรานี่เลยนะครับกดตรงนี้หันหน้ามาหาเราหน่อย อ่าหันหน้ามาหาเราหน่อยนะครับแล้วเราก็ขยับเข้ามานะครับให้ตรงหน้าเรา อ่ะเดี๋ยวลองดูนะไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับเพราะว่าหน้าเรากับรูปเราใน ในตอนที่เราถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเสร็จแล้วก็กด confirm ไปเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็กด continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้เขาก็จะมีเทคนิคมาให้น้องให้แสงพอดีก็กด continue ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้อันนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีรูปขึ้นมาเดี๋ยวลองลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่าจะได้ไหมนะครับ อ่ะ ผ่านแล้วนะครับคือไอ้ตรงเขียวๆเมื่อกี้ไอ้ตรงดำๆเมื่อกี้มันจะมีให้เราแบบทำตามคำสั่งที่เขาบอกครับคือถ้าเราหันซ้ายหันขวาแล้วมันถูกเนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นมาประมาณแบบนี้นะอันนี้ก็คือขึ้นมาว่า verify communication com com comply นะครับน่าจะผ่านแล้วนะตอนนี้เราก็กดโอเคกดโอเคไปได้เลยนะครับอ่ะโอเค นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เขาก็อ่ะอันนี้น่าจะผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับก็คือเป็นวันที่อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเขียนว่าสิบเก้านี่คืออะไรนะครับ น่าจะรอยืนยันตัวตนอีกเจ็ดวันหรือเปล่า นะครับอ่ะตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้นะเดี๋ยวเรากด back to home นะครับกลับไป อ่ะพอ back to home กลับมาแล้วเนี่ยก็จะมีอะไรขึ้นมาไม่รู้ตรงนี้นะเรากดปิดไปก่อนนะครับเพื่อน อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นะครับ กลับไปที่แอปพลิเคชันของเราที่ Binance ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่เข้าไปเล่นที่ Binance แล้วนะ อันนี้คือเราเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับใน Binance เราว่าเราทำการ Verify เนี่ยผ่านไหมนะครับอ่ะก็ไปดาวน์โหลดตัว Binance มา ซึ่ง เราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน Android และ iOS นะครับ นี่เลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะล็อกอินนะครับ กดล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็ล็อกอินหน้านี้จะเป็นหน้าที่เราใช้ในการเข้าใช้ระบบ Binance ในแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ก็จะมีให้เลือกอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะใส่อีเมลที่ใช้สมัครเมื่อกี้ลงไปก่อนนะครับ นะครับ ก็คือใช้อีเมลที่เรากรอกสมัครนะนะครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราสมัครไปแล้วก็กดล็อกอินได้เลย พอเรากดล็อกอินนะครับ ระบบเขาจะให้เราลากจิ๊กซอว์เนี่ยเอามาวางตรงนี้ให้มันตรงกัน นะครับ วางให้ตรงนะ ถ้ามันเหลื่อมนิดนึงมันก็จะไม่ผ่านนะครับ อ่ะโอเค ก็เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ทีนี้พอเข้ามาหน้านี้ อันนี้ผ่านแล้วนะครับ อ่ะก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับอ่ะระบบช้านิดนึงผมก็ไปไวกว่าระบบนะครับอ่ะพอเข้ามาหน้านี้หน้าที่ของเราคือเราจะต้องทำการนะครับ ก็คืออ่า get get code ทั้งสองอันเลย get code ทั้งสองอันเลยนะครับ ทั้งในส่วนของ อ่าทั้งในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของ อ่าอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ get code นะ ก็กดพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ กดไปพร้อมกันนี่แหละนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปเอารหัสในเมลก่อนในอีเมลของเรานะครับ เนี่ยมันก็จะมีรหัสของ Binance มานะนะครับ เราก็ Copy รหัสมานะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่แอปนะครับ วางให้ถูกนะอันไหนเป็นเบอร์โทรอ่าอันนี้เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็เอาอีเมลไปวางก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นรหัสจากเบอร์มือถือนะครับอ่าเราก็จะต้องเอามาวางนะครับ อ่ะพอเราวางเสร็จนะครับเพื่อนๆ ข้างบนเป็นของอีเมล ข้างล่างเป็นของเบอร์โทรศัพท์นะครับ พอเราวางเสร็จตรงนี้มันจะเป็นปุ่มสีเหลืองขึ้นมาเลย เรากด Submit ไป อ่าโอเคนะครับ ถ้าผ่านแล้วระบบก็จะพาเราเข้ามาหน้านี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกของ Fake ไอ ดี นะครับอ่า Fake ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่กด Fake แล้วกันเนาะนะครับ ก็เลือกเป็นอันนี้ไปก่อนนะ อ่าทีนี้เนี่ยพอผมกดปิดนะผมกดเป็นอันนี้ไปก่อนนะครับอันนี้ผมยังไม่ enable นะนะครับเพื่อนๆก็กดมาอันนี้ก่อน อ่านะครับทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งค่าเบื้องต้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทีนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามากดที่ตรงนี้เลยนะครับยังไม่ต้องไปสนใจตรงอื่นเนาะนะครับเพราะตรงนี้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับเราก็มากดที่รูปตัวเราก่อน นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆของบางท่านเนี่ยนะครับพอเราเข้ามาในแอปเนี่ยบางทีเนี่ยของเราเนี่ยรหัสเราถูกอนุมัติไวมากนะครับ เห็นไหมก็คือขึ้น Verify เนี่ยคือถ้าขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้เนี่ยตรงข้างหลัง user เราเนี่ยนี่แปลว่าผ่านแล้วนะ เราผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถกดเข้าไปแต่ถ้าของเพื่อนๆท่านใดยังไม่ไม่ไม่ผ่านเนี่ยตัวนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ บางคนใช้เวลาหนึ่งวันสองวันสามวันก็แล้วแต่เลยแต่บางท่านเนี่ยอย่างของผมเนี่ยใช้เวลาไม่ ไม่กี่นาทีเองนะสมัครเสร็จไม่กี่นาทีก็คือผ่านเลยนะครับรู้ได้ไงว่าผ่านอ่ะพอเรากดเข้าไปนะครับให้เรากดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอข้อมูลตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นคุกกี้นะมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ให้เรากดยอมรับไปนะครับต้องกดยอมรับนะเนี่ยก็ขึ้นเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้เนี่ยเป็นคอม ตรง comply ตรงนี้เราผ่านหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถไม่ว่าจะเป็น deposit หรือว่าเป็น withdraw เนี่ยก็ได้ตั้งแต่ห้า ห้าร้อย เค ขึ้นไปนะครับเนี่ย ห้าร้อย เค ขึ้นไป เห็นไหมก็หลายตังค์นะครับไม่น้อยนะไอ้ห้าไม่ใช่ห้าร้อย ห้าสิบนะครับห้าสิบ ห้าสิบ เค ห้าสิบ เค เนี่ยก็เป็นหลักพันล้านหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องของตัวถ้าเป็นพวกคริปโตเนี่ยคริปโตเนี่ยเรา deposit ได้ไม่ไม่ limit เลยแล้วก็ถ้าเป็น withdraw เนี่ยได้ แปด เอ็ม ก็เยอะนะครับ แปด เอ็ม แล้วก็ พี ทู พี เนี่ยก็ unlimit เหมือนกันนะครับก็เราก็ยืนยันตัวตนในระดับนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็มันจะมีอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นเอ่อ Verify Plus นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า ยังไงก็คงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเนาะนะครับอ่ะย้อนออกมาก็กดย้อนออกมาจากข้างบนนะครับ ทีนี้นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยนะครับของเพื่อนๆเมื่อกี้หน้าหน้าตามันแปลกๆใช่ไหมเพราะว่าพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาจะมีให้เรากดเลือกเปิดหรือปิดนะครับของเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนของผมนะของเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยมันอาจจะบังคับให้เปิดหรือบังคับให้ปิดเลยอย่างตอนนี้มันเปิดอยู่พอเปิดอยู่เนี่ยหน้าแรกของเรามันจะไม่มีอะไรให้เราดูเลยโล่งๆแบบเมื่อกี้ก็ให้เรากดปิดนะครับเนี่ยกดปิดไป เห็นไหมครับก็จะกลับมาที่ Binance Pro ก็จะมีข้อมูลให้เราได้ได้ศึกษาได้เล่นได้อะไรต่างๆแล้วนะครับเนี่ยก็จะดูจากตรงนี้ได้ทีนี้เรากดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้หน้าจอเราเป็นสีขาวบางท่านบอกเอ้ยฉันอยากใช้สีดำทำยังไงก็กดที่รูปตัวเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วข้างบนมันจะมีรูปดวงจันทร์เพื่อนๆดูเดี๋ยวรอดูนะ นี่นะครับ มีรูปดวงจันทร์เราก็กดเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ เห็นไหม ถ้าของเพื่อนๆท่านใดไม่มีให้กดโอเค แล้วมันมาหน้านี้เลย ก็ก็ใช้หน้านี้ไปได้เลยนะครับ อ่า โอเคไหม ก็เป็นสีดำแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือตรงเห็นไหม Binance Lite ตรงนี้ ถ้าเรากดปิดเนี่ย มันจะโชว์หน้าตาต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลยนะครับ โอเคไหม แล้วก็ก็จะมีให้เราดู ทีนี้สิ่งที่เราต้องมาดูต่อก็คือในส่วนของ เอ่อ เขาเรียกว่าการ setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ย พอเราเข้ามาให้เราดูตรงนี้ตรงภาษาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไม่ได้นะ เราก็ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษยาวๆไปเลยนะครับ ก็ดูตามคู่มือตามวิดีโอที่ผมแนะนำแล้วกัน แล้วก็เพื่อนๆก็ทำตามไปทีละสเต็ป โอเคไหม ต่อไปนะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนตัว ตัวอะไรอะตรงเนี้ยนะครับ อ่านไม่อ่านเดี๋ยวอ่านผิดก็จะโดนต่อว่าอีกนะครับ ก็อันนี้แล้วกันนะ ที่ผมวงเนี่ยกดเข้าไปเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนสกุลเงินเป็นเงินบาทนะครับ หาบาทมีไหม เราลองพิมพ์เข้าไปมันขึ้นไหมบาท เนี่ยไทยบาทเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมกดเลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ นี่นะครับ กดเป็นไทยบาทนะ นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดย้อนออกมา เห็นไหม ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นไทยบาท แล้วก็ตรงนี้ตรง payment ตรงนี้ของเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้ขึ้นไทยบาทแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ตรง payment นะ ก็คือกดตรงนี้นะครับ เข้าไปเปลี่ยนให้มันเป็นไทยบาทเหมือนกันนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เลื่อนเลื่อนลงไปล่างเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว T นะครับ ที เอช บี เห็นไหมเป็นบาทแบบนี้นะครับ ก็กด ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นเป็นบาทให้เรา ทีนี้ตรงเนี้ยเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับ เป็นการเปลี่ยนภาษา ถ้าเราเข้าเข้ามาแล้วมีให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อนๆถ้ามีนะ ถ้ามีเพื่อนๆก็เข้าไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทย แต่ถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเรื่องของการตั้งค่า ที่เหลือเราก็ลองเข้ามากดเล่นกดซื้อกดอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชัน ให้เราได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะ เนี่ยนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้นะ จะมีฟังก์ชันมีการเรียนรู้เนี่ยนะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วก็ลองเล่นดู ส่วนเรื่องของการฝากการถอนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเนี่ย ได้รับรับ รับชมข้อมูลในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากเพื่อนๆด้วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ แล้วยังไม่ได้สมัครตัว Binance นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสมัครได้นะครับ อ่าก็สมัครได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมีลิงก์สมัครผ่านเว็บไซต์ หรือเพื่อนๆท่านใดที่ดาวน์โหลดในส่วนของตัว Binance ที่เป็นแอปพลิเคชันไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัว reference ไอ ดี ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเอารหัสตรงนี้ไปใส่ได้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับส่วนลดเป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนี่ยนะครับตลอดชีพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคไหมก็ลองดูแล้วกันนะครับติดขัดประการใดยังไงก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย เอ่อแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จบไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ